ของเรามี friendly นะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ ประเภทชีนุกเนี่ยน่าจะถูกโดรนยิงตกนะอยู่ในพื้นที่ แสดงว่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวรอไม้ ว่า เฮลิคอปเตอร์ ไปครับไป final เคลียร์ครับไป
ตรงไหน
ใกล้ hangar ใกล้ hangar เครื่องหน้าใกล้ hangar 71อ่ะดู
โอเคฮะ
ไม่ขึ้นปืนนะ ขึ้น passenger ไปครับไป
ขอจริงๆนะพี่ปั๊ม จัดไปน้อง งานว่างพอดี
เห็นเส้นกระสุนหรือเปล่าพี่เล็ก
โอเคครับ
ทัชดาว
ครับ
โอ้ชิ
ดู movement ด้วยนะเผื่อมีอะไรโผล่มา ไม้ลองถามซิว่าทางชาลีเขาอยู่ไหนละ
ครับ ชาลีอยู่ Charlie 1 3 3
อยู่ Charlie one แล้วใช่ปะ
1 3 1 3
อ๋อใกล้แล้วนี่หว่า Visual พบเฮลิคอปเตอร์
ทางขวาไม่กลุ่มควันนะพี่
แล้วนะ
ร้อย
แจ้งเลยไหมว่าเราเจอกลุ่มควันแล้วก็เครื่องแล้ว ข้างหน้ามีเหมือน compound บ้าน Indigo White คอป Indigo White copter แฟงพีท นำทีมล่วงไปข้างหน้าเลยครับ ตาม Indigo ไป
ครับพี่ครับ
Indigo ตามไปเลย
โอเคครับ โอเคครับ
ที่เหลืออยู่กับผม ทีมนั้นเซตเป็นถั่วแดงไปเลยนะ
ตอนนี้ทีมอื่นเริ่มปะทะ
Engage ที่ใช่ engage ของชาลีไหม
ส่วนใหญ่เป็นยานเกราะครับที่โดน engage จากอาปาเช่ เดี๋ยวนี้ตอนนี้กำลัง cover รอยานเกราะหนักทำลายอยู่ บาโวตอนนี้เริ่มขยับขึ้นแล้ว
ไอ้ไว้ระวังด้วยนะเราไม่มีหมอนะหมอมีคนเดียว
เล่นไปเล่นไปไม่ต้องกลัวเล่นไปเลย ที่
ครับพี่
โอเค blue team hold ตรง แนวกำแพงครับ red team เข้าไปเคลียร์เลย
เจอพลเรือน3คนเอามือกุมหัวข้างใน
มี cable tie จับไหม
เข้าไป มี กระจายไปเลย
จับเลย ทีมขึ้นไปบ้านข้างหน้าเลยครับ
คนตัวก่อนนะเช็คด้วย
ข้างหน้ามี vehicle นะเช็คด้วย
Shot fire มา ระวังด้วย Contact Laser
ไว้เห็นแล้วเอาเลย ระวังมันนอนนะระวังมันนอน
เดี๋ยวจะเข้า
ถอยไปทูทีมถอยไปเข้า
ขวา
confirm kill ด้วย เน็ตมีใครโดนไหม
White green
Flank green.
พี่ก๊อฟพี่พีทอยู่ไหม
เปิด green ครับ
ก๊อฟพี่ครับ เลชิกำแพงแล้วพี่ถัดไปเป็นมีกลุ่มควันแล้วก็มีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆครับ
โอเค West one ครับ
Reload ครับ
โอเค red team เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเลยครับ Contact
ด้านซ้ายลองซ้ายซ้ายซ้าย
อุ้ยพี่ยศขอโทษ
พี่ขยับครับ
ไอ้รถ
มาที่แนวพุ่มไม้เลย
สับ Friendly on site
เหมือนมีเสียงรถด้านซ้ายนะให้ระวังนะ
ก๊อปปี้ก๊อปปี้ไว้เตรียมไว้พร้อมเลยนะ
อยู่ข้างหลัง
ไว้รถเข้ามารถมาด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
AT4
อ่ะ cover โดนยิง
มาแล้วพี่
มาแล้วมาแล้วแบกคนด้วย
ไปเคลียร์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 ไว้เลย
Enemy deploy นะครับ
สองลูกสอง
พี่แบงค์ขอเป็นชุดขอเป็นชุด
เดี๋ยว
เสียวเข้าไปเลย เสียวเข้าไปอีก ขออีกสองลูก สวย น่าจะเคลียร์ เล่นทีมไปต่อเลยครับ
แจ้งนะระวังนะเมื่อกี้เหมือนโดนสไนยิงเข้าใส่
เปิดหลังเลยพี่เปิดหลังเลย
เลยทีมแทงซ้ายครับ
ผมว่า
ไปเลยวะ คอนแทคกันหน้านะ
ตั้งแนวยิงได้เลยเนี่ย หาแนวยิงได้เลย
บ้านหลังนั้น
ยิงขึ้นบ้านไปกัน
หลังรถปิกอัพ
Contact เลยตอนนี้ใช่ไหม ขอ enemy contact ใกล้นะข้างหลังเราเลย
หลังรถพี่หลังนั้นเกียร์
ติดบ้านเลย
เฮ้ย friendly ยิงเราปะน่ะ
เหมือนยิงใส่อยู่ด้านขวาป่ะพี่
friendly
friendly จากข้างขวาทางน่าจะรถ
เมื่อกี้มี enemy เข้ามาเลยนะเขา
copter down copter down
ครับพี่
น่าจะ friendly แหละ
ดูมุมกำแพงทางขวา
เห็นแล้ว
พันแผลแล้วไปฉีดมอร์ฟีน
ไปไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็นสักอย่าง
พันแผล
โมริโอดูขาแฟงให้หน่อยดิ
นั่นก็พี่
ด้านหน้าผมมีนะแต่ผมไม่เห็น contact นะระวังนะ
เสร็จแล้วครับ
มีเสียงนะมีเสียง
แบริ่ง76 76นอนนะ
แค่ตายแล้ว
ทำไมนานจัง
ไว้ข้างหน้าระวังข้างหน้า
มีแต่พุ่มไม้
เปิดขวายิงขวาขวามาที่นี่
โดนหนึ่ง
โอ้โห
มีใครอยู่ขวามือกำแพงไหม
ไม่มีเราอยู่ซ้ายบ้านเราอยู่ซ้ายหมดเลยอ่ะ ก่อนพี่เหมือนมีขวาไปนะเช็คก่อนมีสองคนเป็นไป
จะมีใกล้อยู่แนวป่าขวาเนี่ย
อยู่ตรงรถเอิร์ธดาวฝั่งตรงรถ รับทราบกำลังไป ผมว่าปลอดภัยวะ
มีแต่มีข้ามมาป่าขวา ในป่าเลย
ข้ามไปนะไม่อันตราย
ต้องแฝงเข้าไปแต่ว่าตัวติดต้นไม้ไม่กล้าแฝงอ่ะ
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว ในพุ่มไม้ระวัง
ผมไม่ได้ยิงนะ เราไปเติมให้ เฮ้ยเอ็นมีหน้ารถหน้ารถ
เชี่ยรีรถ
เลนขยับมาซ้ายขยับมาซ้ายเลยเฮ้ยขยับมาขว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 า
ต่อปะ
บ้าน
เอออยู่ปะ
เอออยู่พี่
เมนดาวคอปเตอร์ดาว คอปเตอร์ดาว
อ่ะโอเค
ดาวไหน
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังแบงค์ลากมาได้ปะกันให้ตรงรถพี่อัพ
กำลังไป
พี่ก็ถอยมาเลยครับอยู่แล้วพี่
เพื่อนยังไม่หมดเลย
มีเชี่ยรถใครมาวะล่ะ
เอาไปยิงหลัง เอาไปยิง
คดีมาข้างหลังพี่
ระวังโดนเองระวังโดนเอง
อ้าวไอ้พี่แฟงดาว
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดน RPG ยิงสัตว์
คอปเปอร์ดาว โดน
ให้ตัวแดงหมดเลยไอ้เหี้ย
โดน RPG ป่ะ
RPG ยิง
แดงหมดเลยตัด อาการห้าเลยเหี้ย
ถอยมาก่อนเราถอยมาก่อนเราถอยมาก่อน
อัลฟาลีครับ เจครับ
ขอคนช่วยใส่เจเก้หน่อย
มีดาวสองตัวแดงแล้วก็พี่โดนตัวนี้
พี่น่าจะไม่ทันนะ
ต้องเอาขึ้นไซเกอร์ลงไปเลยปะ ไม่เป็นไร
ไทเกอร์รอไทเกอร์ให้เอากลับบ้านเลย
PJ มันนี่ PJ มันเตรียมรับแล้ว
เอาขึ้นน้ำพี่ไปเลยเนี่ยเอาขึ้นน้ำพี่ไปเนี่ย
ไปทำพี่มาดิ
พี่ต้องขึ้นเอาวีนะผมเดินไม่ได้
ขึ้นไปเลย
ไปแฟงแล้ว
ถอยมาถอยถอยถอยมาก่อน
ทำอะไรกันอยู่วะ
ผมขึ้นทางพี่แล้ว
เอามา พีเจครับของผมสไตรเกอร์คนแรกที่พุ่งเข้ามาจะมีคนเจ็บ ปอดรั่วนะ กำลังเข้ามาถึงแล้วครับ